ำหรับฟรีแลนซ์ที่ต้องเตรียมตัวเนี่ยมันต้องวางแผนยังไงในการขอสินเชื่อของเรา
หลักๆสำคัญที่ธนาคารจะมองนะคะหนึ่งคือรายได้
อืม
รายได้ที่เข้ามาในแต่ละเดือนฟรีแลนซ์นะคะเขาจะมีรายได้ไม่แน่นอนถูกไหมคะแต่มันควรจะมีฐานของรายได้ที่ขั้นต่ำที่เขาจะได้ในแต่ละเดือนหลักๆแล้วเราก็จะดูประมาณหกเดือนถึงหนึ่งถึงหนึ่งปีขึ้นไปคล้ายๆแม่ค้าเหมือนกันใช่ค่ะใช่ค่ะเราจะเอารายได้มาเฉลี่ยแล้วก็คำนวณมาเป็นรายได้เฉลี่ยต่อเดือนให้
อ๋อ ครับ อืม โอเค ก็คล้ายๆคล้ายๆแม่ค้าเมื่อกี้เมื่อกี้ที่บอกอือฮึ แสดงว่าเราก็คิดแค่ฐานของหกเดือนแล้วก็สามารถวางแผนในการขอสินเชื่อของเราได้
อืม ใช่ ใช่แต่ว่ามันจะนิดนึงค่ะตรงที่ว่าฟรีแลนซ์เนี่ยค่ะเราอาจจะดูระยะเวลาการทำงานของลูกค้าค่ะที่ยาวหน่อยเพราะว่าฟรีแลนซ์มันเป็นอาชีพที่มีรายได้ไม่แน่นอนถูกไหมคะ
อือฮึ อือฮึ อืมอืม
ถ้าบางคนเพิ่งจะมาทำแค่หกเดือนหรือเพิ่งจะมาทำแค่สามเดือนบางทีธนาคารอาจจะมองว่ารายได้ลูกค้ายังไม่มั่นคงปีสองปีสามปีอาจจะต้องแนบประวัติการทำงานที่ผ่านมานิดนึงว่าในช่วงหนึ่ง
ยังไม่มั่นคง อือฮึ อ๋อ
สอง สามปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะลูกค้าทำอะไรมาแล้วบ้างแล้วมีรายได้แน่นอน statement อาจจะต้องแบบแน่นนิดนึงแล้วที่สำคัญบางคนมีมีรายได้เยอะมากเป็นฟรีแลนซ์มีรายได้เยอะมากทำงานมา
ครับ อือฮึ อือฮึ แล้วมันต้อง อืม
สองสาม ปีแล้ว
ครับ
แต่ไม่มีทรัพย์สินไม่มีเงินออมอันเนี้ยค่ะก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ธนาคารก็จะมอืงว่าอาจจะยังดูไม่มีความแน่นอนในรายได้
อือฮึ อืม อ ม คืออย่างนี้ถ้าสมมติเราเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยเราก็ควรแบบมีบัญชีในการออมทรัพย์เรื่อยๆเดินบัญชีไปเรื่อยๆอย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะใช่ควรจะแบ่งเงินบางอย่างใช่ฝากประจำประกันชีวิตเราก็นับเป็นเงินออมนะคะแบบประกันชีวิตเงินออมเห็นไหมคะอันเนี้ย
ฝากประจำ อืมอืมอืม
บางคนแบบไม่ได้มีเงินสดเยอะแต่ว่าเอาเขามีกรมธรรม์นะซึ่งพวกเนี้ยค่ะมีความมั่นคงนะคะธนาคารก็ก็มองว่าคือคุณมีประวัติการออมที่ดี
อ๋อ อืม ครับ
ค่ะแล้วก็พวกบัญชีเงินฝากประจำต่างๆสลากออมสินรถยนต์ทองคำหรือทรัพย์สินอะไรมันบ่งบอกถึงการมีวินัยในการใช้เงินแล้วก็ออมเงินนะคะอันเนี้ยก็คือสำคัญที่ธนาคารมอง
อืม อ่าฮะอ่าฮะ ครับ